สวัสดีค่ะ บัวบุษบง story ยินดีต้อนรับนะคะ สำหรับคลิปนี้เรายังคงอยู่ที่ สุภาษิตจากข้างกำแพงโบสถ์วัดสระกำแพงใหญ่ อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษกันอยู่นะคะ และวันนี้ขอเสนอสุภาษิตที่มีชื่อว่า เอาไม้ซีกไปงัดไม้ซุงค่ะ ซึ่งคำสุภาษิตนี้เปรียบเปรยถึงการที่จะพยายามเอาตัวเข้าแลกด้วยการคัดค้านหรือไปขัดแย้งกับผู้ที่มีอำนาจมากกว่า มักจะไม่สำเร็จซ้ำร้าย ภัยอาจจะมาถึงตัวได้ เพราะว่าถ้าผู้มีอำนาจไม่ถูกใจ อาจจะโดนทำร้ายหรือโดนโทษทัณฑ์อีกด้วย คนโบราณจึงเตือนว่าอย่าไปต่อสู้กับสิ่งที่เราไม่มีทางจะชนะได้เลยนั่นเองค่ะ หากท่านชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบัวบุษบง story ด้วยค่ะ ขอบคุณนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ